กัน
อ่านี่เป็นกล่องเค้กของน้องเจมส์นะครับ เป็นกล่องมาเวลด้วยนะครับ
ดูข้างในไหมดูข้างใน
อ่าเดี๋ยวดูหน้าตาเจ้าของวันเกิดหน่อยนะครับ นี่
เจ้าของร้านเจมาเวล
มาเปิดเลยไหมป๊า
ยัง
น้องมันแค่ไปจิ้มสีเฉยๆมั้ง
เจนน่ะหลบ
เอาปักเทียนนะครับ เทียนอยู่ไหนเอ่ย
โอ้ย ตอนนี้มันหักแล้ว
อ่ะ
ข้างในนี้มันหัก
วาง
ปักอันเดียวก็ได้ ปักตรง
ตรงไหนดี
ก็เอาอันนี้ปักไปก่อน
ตรงตรง
ปักหน้าบนเนาะ
ปักตรงนี้ไม่ได้
เร็วเร็ว
อืม
นี้ปักไปก่อน
อืมแม่โดนจนได้
ไปสุดๆ
อ้าว
อยู่เฉย
แบบนี้
การระยะการระยะ
อันนี้อ้าว
เอ้ย
ๆอืม
ตกมาอีกอันแล้ว
นี่นะ
อ่านี่ก็จะเป็นป้าย Happy Birthday นะครับ
มันหนักอะป๊า มันต้องมีสองอัน
ได้ไหม มีไม้อะไร อ่า ได้แล้วนะครับ ปักป้ายเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว
เนี่ย
อ่า จุดไฟนะครับ
นี่
โอเค
ไฟแช็กของเราคือนี่
ปิดพัดลมจุดไฟเลย
ไฟดู
ไปไหม
เออมาเดี๋ยว
เร็วพูดเลย
ปิดไฟไปแม่
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดดวงนู้นก็ได้
ดวง
ดวงฝั่งตู้เย็น
ฝั่งตู้เย็นหรือฝั่งนี้เดียว
อ่า มันเกิดใคร
ระวังล้ม ระวังล้ม
ปิดไฟ
อ่ะ
ป๊าป๊าปิดหมดเลยไหมปิด
ไหมเพราะ
อีกอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมันมีตรงนี้อีกอันหนึ่ง
หมดเลยไหม
มา
ปิดไม่เบอร์หรอ
ว้าว
อ่า Happy birthday to you
อย่าไปโดนเลย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าน้องเจมส์เป่าเค้กก่อน
ขอพร ขอพรขอพร
อธิษฐาน อธิษฐานว่า
อธิษฐาน ขอให้หนูเรียนเก่งๆหนูเรียนเก่งๆ
อ่ะ ไม่เจ็บไม่ไข้เป็นที่รักของทุกคน
หนูอยากเอาตา
อะ เค้กสวยจัดนะครับ แม่ไม่กล้าตัดเลย เสียดายใช่ไหม
อืมกัปตันอเมริกา
น้องเจมส์จะกินตรงไหนลูก
หนูชอบ
เจมส์จะกินตรงไหนครับ
กินตรงตา
อะ
เอาตรงตาเลยใช่ไหม
หนูเอา นี่
เจมีดาวด้วยเนี่ย
หนูเอาตรง
แต่หนูกิน
พี่เจน
นี้
ตา
นะพี่รีเจนเอาไหนครับ
เอาตรงนี้ค่ะ ตรงดาว
เอาตรงดาวตรงตัวมันใช่ไหมลูก ตรงชุดเกาะมันนะ
ค่ะ ตรง แต่หนูอยากได้ปากมันมารวมด้วย
น้องน้องน้องอะเอา
อ่ะ
ตามันรวมด้วย
อ่ะ ช้อนหนู
อ่าแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้ว
โอ้น่ากิน
อ๋อ ตาของแม
ต่ออีก
แม่แม่แม่
่
อะเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้อีก มันใหญ่ไป
แม่รู้สึกว่าแม่ แม่จะลำเอียงเนาะ
ทำไมอ่ะ
ฝั่งนี้ใหญ่กว่า
อื มอืมพูดพูดพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อืมหนูขอเปลี่ยนที่ดีกว่า
อะไร
เปลี่ยนที่ไปไหน
ฝั่งนี้กัน ไม่ขอมาเวล
ตรงไหนมา
อ่าหมุนเลยก็ได้งั้น
เราขอมาเวด้วยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยหนูอยากกินอันเนี้ย
ก็เดี๋ยว กินอะไร
ไอ้สีขาวๆเนี้ยมันกินได้ไหมอะ
อ๋อ มันมีลูกเกดด้วยอ่ะ
มัน น่าจะเป็นน้ำตาลแข็งอะลูกแบบว่า
มากินด้วยได้ไหมอะ
อ๋อเจมอ่ะ
เอาเลยเหรอ
ขอชิมด้วย
ดึงออกมาเลยเหรอลูก
แกล้งแม่อะ
ก็แม่อะ
อ่า ตัดให้เสร็จก่อน
อ่ะเดี๋ยวค่อยเลือกทีหลังก็ได้
ชื่อหนึ่ง
แม่ทำไมมันไม่เห็นอยู่ตรงกลางเลย
พอละ
อืมอย่างอร่อยเลย
มันฝั่งนี้นะคะ อ่ะพอก่อน
อาป๊ามีดาวตรงเนี้ยมันติดอยู่อะ
ปล่อยมันเถอะ
อ่า คนละชิ้นนะครับ
พอพอโอ้โห เจมอย่าเพิ่งจิ้ม
เจ้าของวันเกิดชิ้นหนึ่งอ่า พี่ลีเจนชิ้นหนึ่งนะครับ
อ่า เดี๋ยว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 แม่
เจ้าตา
นี่น่ากินมาก ๆ เลย
เจ้าดาว
นี่กระดาษ
อืม
อ่า ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ ที่มอบให้น้องเจมส์นะครับ ก็ขอให้พรนั้นนะครับ กลับคืนไปหาทุกคนนะครับอ่าเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ
เจมหลบแม่จ้ะ
ยังไงก็วันนี้สวัสดีครับ
แม่ผู้หญิง